อ่าข้อ สามสิบแปดอ่าเป็นข้อสอบช่างฝีมือทหารปี ที่เราทำกันวันเสาร์อาทิตย์นะครับทำต่อนะครับ อ่าข้อมูลชุดหนึ่งมี สิบห้า จำนวนมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น สิบ นะครับต่อมาภายหลังทราบได้ว่าอ่านค่าผิดไปจาก สิบสาม เป็น สิบแปด จงหาค่าเฉลี่ยนี้ที่ถูกต้องอ่ะสูตรคืออะไรครับ x bar เท่ากับ summation x ส่วน n ถูกไหมครับเราก็หาในส่วนนี้ก่อน summation f x คือผลบวกของ x ทุกตัวนะครับ ค่าเฉลี่ยคือ สิบ นะครับจำนวนหนึ่งมีอยู่ สิบห้า จำนวน นะครับงั้นตัวนี้ก็จะเท่ากับ สิบคูณสิบห้า เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเสร็จแล้วเนี่ยค่า x bar ตัวใหม่เนี่ยเราก็จะต้องหาจาก summation x ตัวใหม่นะครับซึ่งจะเกิดจากลบค่าที่ผิดบวกค่าที่ถูกนะครับ ส่วน n เท่าเดิมนะครับ อ่าก็คือลอกมาเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบก็คือตัวนี้นะครับอันเดิมมัน ลบอันที่ผิดนะครับ อ่านดูให้ดีนะครับ ทราบภายหลังว่าได้อ่านค่าคะแนนผิดไปจาก สิบสาม เป็น สิบแปด แสดงว่าอ่านผิดเป็น สิบแปด ถูกไหมครับ ที่ถูกคือ สิบสาม ต้องไปลบบวกอ่าลบลบไปห้าถูกไหมครับ ถูกไหมครับ ลบไปห้านะครับเพราะว่าลบค่าผิดบวกค่าถูกนั่นเอง อ่า ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ส่วน สิบห้า
น่า
นะครับซึ่งมันไม่ถึงสิบแน่ๆนะครับ ประเด็นคือเท่าไหร่นะครับอลองหารดูเก้านะครับ เก้าดู เก้า หนึ่ง สี่ ห้านะครับ เก้า ห้า สี่ ห้าใส่ห้าทดสี่ เก้า หนึ่งเป็นเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เหลือเท่าไหร่ครับเหลือสิบใส่จุดเติมศูนย์ สิบห้าเท่าไหร่ครับ ระหว่างจะเอ่อหนึ่งกับ หกคิดว่าไหนดี อืมสิบห้าหกนะครับก็ตอบข้อ สอง อ่ะข้อนี้ตอบเฉลยข้อไหนครับ
สอง
นี่มีข้อสงสัยไหม ไม่มีนะอ่ะสามเก้าครับ เดี๋ยวทำทีเดียวเลยเนาะรวดเดียวเลย
ลบหนึ่งศูนย์
สามสิบเก้า ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ของนักเรียน สองห้องเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับห้องกอมีนักเรียนสี่สิบคนแบ่งเป็นสองห้องนะครับ ได้คะแนนเฉลี่ยสิบแปดคะแนนส่วนห้องขอ ค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าคะแนนอยากทราบว่าห้องขอมีนักเรียนกี่คนอ่ะก็คือสองห้อง อ่า summation x x bar ก่อนนะครับ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือ summation x ของห้องกบวก summation x ของห้องขอใช่ไหมครับ ส่วน n ของห้อง กอไก่บวก n ของห้องขอนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับมันได้เท่าไหร่ครับ ได้ยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
โจทย์ให้มาเรียบร้อยนะครับ น้องห้องกอเป็นนักเรียนเท่ากับ สี่สิบ คน แล้วก็ใส่ไป ใส่เท่าที่ใส่ไปก่อนได้ ได้ค่าเฉลี่ย สิบแปด นะครับ สิบแปดคูณสี่สิบ ถูกไหมครับ summation ก็คือเกิดจาก
อ่า
x bar คูณ n ถูกไหมครับ จากสูตรนี้นะ
อ่า
นะครับ งั้น summation x ก็เท่ากับ x bar คูณ n ที่มาของตัวนี้
คุณ
โอเคนะครับ ส่วนขอไข่นะครับ ได้ค่าเฉลี่ยคณิต ยี่สิบห้า นะครับ แต่ไม่รู้เท่าไหร่ให้เป็น n ขอแล้วกัน อันนี้ก็เป็น n ขอนะครับ บวกกัน ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือตัวแปรตัวแปรเดียวนั่นเองนะครับ เราก็สามารถแก้สมการเพื่อ หาตัวแปรเดียวที่ ต้องการได้นะครับ คูณไขว้นะครับ เอา สี่สิบคูณยี่สิบเอ็ด ได้อะไรครับ
สี่แปด
สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด อ่ะ อ่า ทีนี้ สิบแปดคูณสี่สิบ เป็นอะไรครับ แปดสี่สามสอง สี่หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ด อ่ะ งั้นย้ายไปลบนะครับ ก็เหลือ สี่ n ขอ ย้ายไปลบเหมือนกัน เหลือเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบ แปด
ร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ
สามจุดห้าสอง
สี่สาม อ่ะ ก็จะได้ ห้องขอมีนักเรียนกี่คนก็คือ n ขอนั่นเอง เฉลยข้อไหนเนี่ย
สอง
โอเค เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ได้ ต่อไปครับ
สี่สิบ
สี่สิบ ครับ ไม่ยากพวกนี้มันไม่ ลืมเฉยๆใช่ไหม
ดูดูวิธี
ส่วนใหญ่ลืมวิธีการคิด จะสอบแล้วก็ทบทวนหน่อยนะครับ ผลสอบวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนคนหนึ่ง มีค่าเฉลี่ยคณิตค่ามาตรฐานและฐานนิยมเป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สามสิบ จงหาว่าคะแนนครั้งที่ได้น้อยที่สุดมีค่าเท่ากับเท่าใด อ่า มันมีแม่มันมีฐานนิยมเนี่ย แสดงว่ามันต้องมีซ้ำมันอย่างน้อยสองตัวถูกไหมครับ ก็คือได้สามสิบ อาจจะมีแค่สามครั้งก็ได้ และมาตรฐานเท่ากับยี่สิบหก ต้องมีสี่ สี่ครั้งอะแหละถูกไหมครับ เพราะว่ามาตรฐานคือค่าอยู่ตรงกลางเนี่ยสองตัวเดียวบวกกันเนี่ยจะต้องเป็นยี่สิบหกถูกไหมครับ งั้นก็ควรจะเป็นเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็ต้องเป็น อันนี้ห่างห่างเท่าไหร่เนี่ย ห่างสี่แสดงว่าตัวนี้ต้องห่างสี่กับยี่สิบหกก็เหลือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสอง ถูกไหมครับ เพราะมันห่างสี่นะ บวกกันหารสองจะได้เท่ากับยี่สิบหก เราดูง่ายๆว่าเออนี่จากนี่มานี่มันบวกสี่ ลบสี่ก็คือยี่สิบสองได้ x สองละ ทีนี้ก็คือหาค่าน้อยสุดหรือหา x หนึ่งนั่นเองนะครับ อ่าก็คือหาจาก x bar นะครับ ก็คือตัวตัวที่เหลือตัวท้ายแล้วตัวนี้ ยังไม่ใช้นะครับ ซึ่ง x bar เท่ากับ summation x นะครับ ก็คือ x หนึ่ง x สองก็ได้ยี่สิบสองบวกไปเลยนะครับ x สาม สามสิบ
แปด
หารด้วย n นะครับ
สี่
n ก็คือสี่ ซึ่ง x bar คือยี่สิบห้านะครับ
ไม่ได้แล้ว
อ่ายี่สิบห้าคูณสี่เป็นหนึ่งร้อยนะครับ
ไม่โอกาส
อันนี้เป็นอะไรครับหก เจ็ด แปด แปดสิบสองใช่ไหมครับ
ได้ไป
งั้น x หนึ่งเหลือเท่าไหร่ครับ สิบแปดใช่ไหมครับ เฉลยข้อไหนครับ
สามสาม
ตอบสามนะ
เอา
แน่เลย
ไม่